สาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดตีบ รู้ไหมคะ เกิดจากอะไร หนึ่ง ไขมันในเลือดสูง เพราะไขมันจะไปสะสมอยู่ตามหลอดเลือด ไปขวางการไหลเวียนเลือด ทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการอุดตัน เกิดภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ เป็นอัมพาตเสียชีวิตได้ สอง ภาวะความดันโลหิตสูง ทำให้ผนังหลอดเลือดแดงหนาตัวขึ้น เกิดภาวะหลอดเลือดแข็งและหลอดเลือดตีบแคบลง ทำให้สมองขาดเลือด ทำให้หลอดเลือดแดงขนาดเล็กในสมองโป่งพองออกเป็นกระเปาะเล็กๆ ทำให้เกิดการปริแตก และมีเลือดออกในสมองได้ สาม ภาวะเบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูง ทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบ เปราะบางแตกง่าย จึงส่งผลทำให้เกิดโรคเส้นเลือดในสมอง และอัมพาตตามมา สี่ การทานอาหารไขมันสูง ของหวาน ผลไม้รสหวานเป็นประจำ ส่งผลทำให้เกิดภาวะเลือดหนืดข้น ทำให้หลอดเลือดการเกิดการอักเสบ ทำให้เกิดภาวะ